แบบใจหาย ใช่ก็อยู่รู้สึกว่าก็พริบตาที่แล้วอ่ะหนึ่งเข้ามาอยู่ตรงนี้ตอน อี พี แรก อี พี สุดท้ายแล้วมันก็แบบเหมือนว้ามาเหมือนกันอะรู้สึกว่าใจหายค่ะแบบอยากให้จบเลย
ที่ผ่านมาประทับใจยังไงบ้างแบบเออมีคนรักเรามากขึ้นเรื่อยๆเนาะจากกระแสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจค่ะรู้สึกว่าตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกครั้งที่มางานแล้วก็จะเห็นราวที่ใหญ่ขึ้นเห็นครอบครัวเราโตขึ้นรู้สึกว่า อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูใจฟูมากค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยคนรักแล้วก็ผูกพันกับเจนเหมือนที่เราผูกพันไอ้เจนกับอลินเหมือนที่พวกเราแบบผูกพัน
ใช่
ก็ดีใจค่ะอุ้ยขอโทษ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชื่นชอบรักสุดท้าย My Safe Zone แล้วก็พวกเรา
มี any surprise
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
จะไหมอย่างอ
เซอร์ไพรส์หมดแล้วก็เราได้ spill the tea ไปหมดแล้ว
เพราะเรา spill the tea มาเรื่อยๆแบบแอบเซอร์ไพรส์ทุกคนมาทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่า
จริง ใช่
รอรอดูในงานแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าอาจจะพูดไม่ได้ตอนนี้เพราะเดี๋ยวจะรอทุกคนไปดูในงานแต่เราก็จะมีเซอร์ไพรส์อื่นๆก็คือการกดบัตรแฟนของเราพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ ใช่
ใช่
คือวันนี้เสร็จก็คือกดบัตรเลย
ใช่
ใช่ มีกดบัตรแฟนคนนี้
ใช่ค่ะ
fan meet ครั้งแรกของพวกเราที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภา
ใช่ วันที่หนึ่งกุมภา
กุมภา
อ่ะก่อนอื่นมีอะไรอยากจะแบบขอบคุณแฟนๆไหมที่ให้กำลังใจมาตลอดตั้งแต่ก่อนเริ่ม
จนถึง
จนถึงนะตอนนี้เลย
ก็หนูรู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนที่ติดตามซีรีส์ของเราอะเขาเป็นส่วนหลักในซีรีส์ของเราแน่นอนว่า production ก็คือแบบโอเคเป็นส่วนใหญ่ของการอะไรเงี้ยแต่พอวันที่มัน on air แล้วอะแฟนคลับทุกคนที่คอย support ซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นส่วนแบบที่ทำให้พวกเราและทีมงานใจฟูมากๆเขาคอยคอมเมนต์มาตลอดอะไรที่เป็นแก้หรืออะไรที่เขารู้สึกชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้พวกเราแบบ happy มากๆกับการที่จะแบบทำงานต่อไปแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆคือแฟนคลับเขาจะคอยแบบว่า discuss อะค่ะแบบว่าตัวละครอุ้ยเจนคิดอย่างนี้อลินคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางทีเรานักแสดงอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็คอยมาเก็บรายละเอียดให้พวกเราเลยก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
appreciate สิ่งนี้มากๆเลยที่พวกเขาทำให้พวกเรา
ใช่ซีรีส์พวกเรามีสีสันด้วย เออพวกเอ้ยซีรีส์พวกเรามีสีสันได้ก็เพราะมีคนดูแล้วก็มีแฟนๆคอยให้กำลังใจแล้วก็ส่งคอมเมนต์ส่งแบบคอยเทรนใน X อะไรต่างๆให้เราได้เห็นค่ะแล้วหนูรู้สึกว่ามันขึ้นยอดเทรนทุกครั้งเลยก็รู้สึกแบบ
ใช่ อืม
ใจมีคนดูเยอะ
ซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็กันและกันเปลี่ยนชีวิตเราไปยังไงบ้าง
โอ้ย อืมคำถามนี้
อืม
หรอหรอ
เอาละลองเอาละลอง
จริงๆมันเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นหรือรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแต่มันมาเติมเต็มในสิ่งต่างๆในชีวิตพวกเรามันทำให้พวกเราได้เจอกันทุกวันมันเหมือนเราได้
ซึ้งหรอ
เพื่อนสนิทคนนึง
มันมากขึ้นอะมันมากขึ้นความรู้สึกมันมากขึ้นเหมือนแบบว่า
มันมากขึ้นใช่ ใช่
การกระทำเขาความรู้สึกเขาไม่มีผลกับใจเรามากขึ้นทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เป็นความอะไรอีก
จริงว่า
ใช่
แต่ว่าแบบดีน่า
เอ้ย
ดูน่าซึ้งบ่อยน้ำตาคลอบ่อย
เพราะหนูเป็นคน sensitive อยู่แล้ว แล้วเวลาที่เออยัง
อ๋อตกใจตกใจอ๋อตกใจค่ะ
นี่สัมภาษณ์แบบ happy เออ คือหมายถึงว่าหนูเป็นคนที่เปิดให้กับคนยากแต่วันที่หนูเปิดให้เขามาอยู่ในใจเราแล้วอ่ะเขาจะมีผลกับหนูมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออะไรเล็กๆน้อยๆเราก็จะอยากจะ take care อยากจะบอกอยากจะสอนอยากจะดูแลเขาให้ได้
หิวแล้วคะ เติมเต็มกันยังไงบ้างเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้างซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ทีน่า
ซีรีส์เรื่องนี้มันเปลี่ยนโหมันแบบ มัน impact อยู่นะหมายถึงว่าพี่น่าเข้ามาทำให้หมิวโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้หมิวได้เจอมุมมองหลายมุมมองทำให้หมิวได้เห็นโลกที่กว้างขึ้นในมุมทั้งของหมิวแบบหมิวชีวิตส่วนตัวและหมิวใน part การทำงานหมิวรู้สึกว่าเขามาทำให้ เราเห็นอีก side หนึ่งค่ะหรือว่าเราแบบสมมุติเราจะยังไม่ได้ถนัดด้านใดด้านหนึ่งเลยค่ะเขาก็สามารถไกด์เราไปในทางนั้นได้อย่างถูกต้องเพราะเขารู้ใจเรามากที่สุด จริง
อ่ะซีรีส์จบแต่ว่าความรักความผูกพันเรายังไม่จบเรายังมีแฟนมีตอีกอยากจะเชิญชวนยังไงบ้าง่คะงานมีเมื่อไหร่ยังไง
ใช ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะ มาร่วมแฟนมีตกับพวกเราวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ซึ่งจะเปิดขายบัตรวันพรุ่งนี้ทาง
ใช่
Thai Ticket Major สิบโมงตรงค่ะ
อ๋อเดี๋ยว อ่ะเปิดกดบัตรได้วันที่ สิบสามธันวาค่ะ ก็เป็นเป็น fan meet ครั้งแรกของพวกเราเลย ก็จะมันก็จะไม่ได้เหมือนการมาดูซีรีส์แบบนี้ละมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะมีเน้น performance มากขึ้น มีการเต้น มีนู่นนี่นั่นให้ทุกคนได้แบบอุ้ยตื่นเต้นตื่นใจขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนได้มาเห็นความสามารถของของทั้งหมิวแล้วก็หนูเลย
โชว์เต้นดีดโชว์ควงคาไหมคะ
อุ้ย
อุ๊ย
เป็นความคิดที่ดีไหม
อุ้ย
แล้วเราต้องพาทีมของเรามาด้วยหรือเปล่าคะ
เออหอฮอที่แบบว่า แบบว่า
สูง
คาถาไม่มาทะลุได้
จริง
ก็จะได้แบบว่าเตรียมเลยว่าจะได้เห็นอีกด้านอีกหลายๆด้านของเราเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะชวนกดบัตรหน่อยสิบสามธันวาคมกดบัตรกันได้เลยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
สิบเอ็ดหรอคะ
สิบสามธันวาคมนี้นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็มากดบัตรทาง Thai Ticket Major นะคะ fan meet ของพวกเราครั้งแรกค่ะ ก็กดบัตรได้ที่ Thai Ticket Major เวลา สิบเอ็ดโมงตรงค่ะ
ใช่ค่ะ งานของพวกเราชื่อว่า ลีน่าหมิว Born to Shine นะคะ ซึ่งจะจัดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ Phoenix ประตูน้ำค่ะ
ใช่
เป็นภาษา Say something to international.
Interfans.
So for anyone who wants to meet us, we'll have our first fan meet in Thailand, which is called LenaMiu Born to Shine. Um,
The tickets are available tomorrow,
hmm?
eleven A M
Through Thai Ticket,
Thai time.
Thai Ticket Major.
Thai Ticket Major at Thai time, eleven A M
Yeah.
แล้วก็อ่าเราเปิดตัวลูกเราด้วยเปิดตัวขนาดนี้จะจับจองได้ยังไงคะ
อุ้ย
อ๋อ
Flower Daughter
ขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะก็
สิบแปด
ลูกพวกเรานะคะก็สามารถซื้อได้ทาง Thai Ticket Major ค่ะ วันที่ สิบแปดธันวาคมเป็นต้นไปค่ะจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
ใช่ ก็ ใช่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะทุกคนก็คือจะ Exclusive สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นค่ะ
Number Bear ก็คือเป็นชื่อแฟนคลับเราด้วย
ไม่อยากให้น้องมีมีแม่มีอะไรนะ มีบาง
แม่แม่มีมัมมี
ไม่เราเป็นนี้
เอายาย
ใช่อยากให้มีคุณย่าคุณอา
คุณย่าอินยาคุณปู่คุณยา
เออใช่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 
เยอะๆเลยเย้
ไม่แน่เดี๋ยวอนาคตน้องจะพูดได้
อุ้ย
ต้อง support น้องอ่ะ
หนูใฝ่ฝันว่าลูกหนูจะพูดได้
จะโตขึ้นว่าจริง
แล้วจะโตขึ้นหนูอยากกอดอยากกอดลูกหนูได้แบบเต็มตัว ตอนนี้กอดไปตัว
อ๋อโอเค
กอดแบบลูกครอบครัวได้ไหมคะกอดแบบลูกเออ
ๆอ่ะก่อนนะก่อนครับอ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วไหนลูกล่ะ
ลูกแบนแล้วลูกแบน
ลูกอยู่นี่ลูกอยู่ตรงนี้
ถ่ายไหนนะลูก
อยู่ในอ้อมอกพวกเรา
ลูกครอบครัวหน่อยค่ะ
ครอบครัวโอ้ย
อันนี้เบ่งออกมาเองเลยไหมคะ
ใส่ออกมาเลย
สดๆร้อนๆเลยค่ะเพิ่งออกมาจากเออโรงพยาบาล
เป็นเรื่องราวมากเลยเนาะจริง
เฮ้ยจริงๆหนูอะเป็นคนชอบเล่นตุ๊กตาตอนเด็กนะหนูสามารถ imagine ว่าแบบ คุยได้เลยมีชีวิต
ก็เรามีโปเกมอนเนาะเอ้ยไม่ใช่เรามี
ยูจี
เจ
เขาชอบอะไรแบบนี้เราเป็นสาย support แบบเอาเลยหมิวเอาเลย
จบแล้วจบแล้วอ่ะขอบคุณค่ะ
จบแล้วไหม
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ